แค่นี้ครับ
ค่ะค่ะนี่ก็คือคุณหินชนวนอโศกตระกูลนะคะซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดเลยนะคะมาเพื่อหนองคายค่ะขออภัยค่ะ
หนองคายครับ บ้านอยู่เลยฮะแต่ทำงานอยู่หนองคาย
ค่ะนะคะค่ะเดินทางมาเพื่อร่วมชุมนุมในครั้งนี้นะคะท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังชมอยู่นะคะถ้าหากว่าอยู่กรุงเทพนี่เองนะคะลองแวะมาเดี๋ยวเราจะฟังพี่อีกท่านหนึ่งนะคะคุณลุงอีกท่านหนึ่งนะคะที่มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้ซึ่งในช่วงแรกก็มีการตรวจบัตรประชาชนใช่ไหมคะใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนแรกรู้สึกถูกตรวจบัตรประชาชนทั้งที่เราเป็นคนไทย
ใช่ครับ พอผมรู้ข่าวว่าเริ่มมีการมาชุมนุมที่นี่นะครับ ผม ก็รีบมาสมทบเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเราต้องการพลังของคนที่รักชาตินะฮะ
ค่ะ
เราจะไม่ยอมให้ชาติเราเนี่ย ถูก รัฐบาลที่ เป็นเผด็จการนะ ทำตัวแบบเผด็จการพยายามจะรวบอำนาจทุกอย่าง นะครับ รวบ พยายามจะ เข้าไปแทรกแซง ฝ่ายตุลาการ นะครับโดยการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะ ทำให้สสเนี่ยมาอยู่ใน
ในคอก
ข้อของนักการเมือง นะครับเมื่อสสเมื่อสวอยู่ในข้อนักการเมืองเนี่ยก็สสวจะเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกองค์กรอิสระ ฉะนั้นสวก็จะถูกครอบงำหมดเราก็จะได้องค์กรอิสระที่ไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เลย
ค่ะ
นะครับประเทศเราก็จะเข้าสู่ ยุคเผด็จการแล้วผู้ปกครองที่ มี ลักษณะเช่นนี้เนี่ย ก็ย่อมต้องมีเจตนาไม่ดี ที่ จะเห็นว่าที่ผ่านมาก็มีการคอร์รัปชันมากมายใครว่าอะไรก็ไม่กลัวก็ไม่ฟัง คิดว่าตัวเองมีอำนาจหนุนก็จะทำ นะครับก็ จะทำทุกอย่าง เพราะทุกอำนาจรัฐอยู่ในมือเขาเขาจะทำทุกอย่างเลย ฉะนั้นเราเป็นประชาชนเนี่ยเราติดตามมา2 ปีเราทนไม่ได้เราต้องออก มาแสดงพลัง เพื่อที่จะรักษาบ้านเมืองเราไว้ ให้อยู่ในระบอบเดิมที่มันดีอยู่แล้ว นะครับ
ค่ะ
อยากวิงวอนพี่น้อง เพื่อนพี่น้องที่ฟังนะครับช่วยกันออกมาเพราะเราต้องการพลัง ถ้าท่านไม่ออกมา อีกไม่นานไม่ช้าประเทศเราก็ จะถูกครอบงำหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเรารักชาติเราต้องออกมาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะท่านผู้ชมคะถ้าหากว่าเราไม่ออกมารวมพลังกันเราก็จะไม่ได้ออกมาเพราะเราจะอยู่ในคอกนะคะเราจะตกเป็นทาสของเผด็จการรัฐสภานะคะซึ่งวันนี้นะคะกำลังคืบคลานซื้อได้แม้กระทั่งรัฐ จุดๆนะคะซื้อไปได้เกือบหมดแล้วนะคะดังนั้นเรามาฟังคุณพี่อีกท่านหนึ่งค่ะวันนี้หยุดขับเครื่องบินนะคะวันหยุดนะคะแต่ว่ามาร่วมชุมนุมกับพวกเราค่ะขอเชิญพบกับกัปตัน
หน่อยครับ
ค่ะกัปตันหน่อยนะคะขอเชิญเลยค่ะ
ครับผม ครับ ก็ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อวานนี้ไปอยู่ที่สวนลุมแล้วก็ กลับถึงบ้านเปิดทีวีดู นอนไม่หลับครับก็เลย มาแอบนอนที่นี่อากาศดีมากครับหลับสบาย ถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองผมอยากจะบอกว่าณเวลานี้ที่ผมได้คุยกับคนทั่วๆไปเพื่อนร่วมงานคนขับแท็กซี่คนรู้จักกันทุกคนตื่นรู้หมดแล้วว่าอะไรผิดอะไรถูก บางคนเขารู้ข้อมูลมากกว่าผมอีก แต่เขายังขาดความกล้ายังขาดความมั่นใจในตัว คนที่จะนำ นะครับ แต่ว่า ก็อยากจะบอกว่าอย่าคิดนานนะครับ อย่างที่เมื่อกี้คุณอาท่านนี้พูดไปแล้วว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไป เราจะไม่มีอะไรเหลือ ผมชอบเปรียบเทียบ ความเลวร้ายของสิ่งที่เป็นอยู่ ผมว่าณปัจจุบันเนี่ยเหมือนไฟกำลังไหม้บ้านเราอยู่แล้วลูกเมียลูกหลานเราอยู่ในบ้านหลังนั้นเราจะรอให้รถดับเพลิงมาดับหรือเราจะช่วยกันดับครับคนละเล็กละน้อยน้ำคนละขันผมว่าทำได้แต่ทุกคนที่ผมคุยด้วยที่เขารู้แล้วเนี่ยจะติดอยู่คำพูดเดียวเลยคือว่าเราทำได้เท่านี้แหละเราตัวแค่นี้เองเราทำอะไรไม่ได้หรอกทุกคนพูดเหมือนกันว่าทำอะไรไม่ได้หรอกลองเปลี่ยนเป็นว่าเราทำยากแต่เรามาช่วยกันคนละไม้ละมือทำได้ครับผมมั่นใจว่าทำได้แล้วลองมาดูครับที่นี่มีความสุขมากมาแล้วมีความสุขครับ
ค่ะนี่ก็คือความในใจของ3ท่านนะคะตัวอย่างของ3ท่านที่มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้นะคะเราอย่าเพิ่งยกผ้าขาวโยนผ้าขาวนะคะโดยที่เรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะคะไฟกำลังไหม้นะคะเราจะช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยกันน้ำคนละขันมาช่วยกันสาดเข้ากองไฟหรือเราจะรอรถดับเพลิงนะคะบ้านเมืองเป็นของเราค่ะบ้านเมืองเราเราต้องรักษาค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะเดี๋ยวเรากลับไปทางสถานีกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอคลามถอยไปฉันคงเกิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายลาวลาน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมหวังได้ นิรันดร์มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหันสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอคลามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายลาวลาน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกาหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมหวังได้ นี่ลันมีดวงตาวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
ครับหลวงทีรอสูครับพี่น้องครับวันนี้ยังอยู่กับพี่น้องครับวันนี้ดนตรีทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ธรรมาธิปไตยหลวงวันนี้จะอยู่กับพี่น้องทั้งคืนครับพี่น้องครับพี่น้องวันนี้เรานอนอยู่ด้วยกันนะครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้เราทดสอบพละพลังกันแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับเจ้าของเต็นท์นะครับที่อยู่ตรงซ้ายมือของผมนี่นะครับ วางอยู่ที่ถนนตรงนี้นะครับซ้ายมือมีรถมอเตอร์ไซค์2 คันครับพี่น้องกรุณาย้ายครับเดี๋ยวประชาชนวันนี้เราขอจองถนนเส้นนี้ทั้งถนนเลยได้ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ถ้าเรายังปล่อย ให้รัฐบาลนางยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี้ บริหารบ้านเมืองนี้โดยที่เราไม่ท้วงติงเลยพี่น้องครับ 4.6 ตารางกิโลเมตรและพื้นดินของประเทศไทย 1,800,000 ไร่ในทะเลอีกต้องเป็นของเขมรเอาไม่เอาครับพี่น้องครับ ถ้าไม่เอาครับพี่น้องครับพบกับอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ครับพี่น้องครับ
ท่านพี่น้องประชาชนที่ร่วมชาติ ที่เคารพรักทั้งหลายครับ ผมต้องหวนกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เพราะว่าสถานการณ์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผมคิดว่าซาบซึ้งในน้ำใจเสียสละของพวกท่านทั้งหลาย เมื่อวานนี้เนี่ยผมดูตอนที่ ท่านพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณ ท่านพลเอกชัย สุวรรณภาพ แล้วก็เสนาธิการร่วม ที่เสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมืองในครั้งนี้ในการชี้แจงแถลงไข ก็สะท้อนอกสะท้อนใจครับ ประเด็นแรก ที่ท่าน พลเอกปรีชาได้ชี้แจงถึงความในใจ ว่าจำเป็นจะต้องมาจัดชุมนุม ประชาชนที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลประตู3ประตู4ตั้งแต่เมื่อวานนั้น เพราะ ท่านเชื่อโดยสุจริตใจ ภายใต้การหล่อหลอมมา โดยโรงเรียนนายร้อยจปร. แล้วหล่อหลอมจิตสำนึกของท่านตลอดชีวิตราชการทหาร รวมทั้งท่านพลเอกชัย ผ่านกองทัพเรือมาแล้ว สะท้อนใจในเรื่องที่ว่า นายกรัฐมนตรี ที่ บังอาจกราบบังคมทูล รับสนองพระบรมราชโองการ เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งที่เรื่องค้างคาอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วจะอ้างว่า รัฐธรรมนูญไม่เปิดช่องมันก็คงไม่ได้ เพราะเรื่องอยู่ที่ศาลก็ควรจะรออำนาจที่3คืออำนาจตุลาการชี้ขาดก่อนจะไปรบกวนเบื้องยุคลบาท ประเด็นที่สองที่ความในใจของพลเอกปรีชาก็คือเรื่องกรณีเขาพระวิหาร หรือไทยกัมพูชา ซึ่งข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ไม่ยอมเปิดเผยต่อพี่น้องประชาชนอย่างเป็นทางการว่าศาลโลกจะพิพากษาปลายเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ แต่เวลาออกข่าวว่าปลายปี แล้วก็พลเอกปรีชาที่ทนไม่ได้ก็เพราะว่าตั้งแต่วีระสมความคิดยังไม่ถูกจับ ท่านพลเอกปรีชาได้ลงพื้นที่ตลอดชายแดน ในจุดที่วีระและพี่น้องประชาชนติดใจท่านจึงรู้ความจริงว่าในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานั้นได้มีการปักหมุดสำรองเตรียมจะยกพื้นที่ซึ่งเป็นของราชอาณาจักรไทยให้กับฮุนเซนไป โดยจะอ้างคำพิพากษา
ผมนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร กับกองทัพประชาชน แต่ คนที่ผม ถือว่าเป็นนักต่อสู้คนหนึ่งคือท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนั้น ท่านได้เสียสละไปรับผิดชอบในฐานะเสนาธิการร่วมของกองทัพประชาชน ฉะนั้นในการจัดการชุมนุมในวันนี้เนี่ย ในฐานะที่ผมเคลื่อนไหวพี่น้องประชาชนมาก็อยากจะบอก เสียงนี้ ไปถึงนายกยิ่งลักษณ์ว่า ช่วงเวลาตลอด2 เดือนที่พ่อแม่พี่น้องประชาชน ใช้สิทธิในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญที่สวนลุม มีการเปิดเวทีชี้แจงแถลงไขพูดถึง ความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองในฐานะประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยถามว่ารัฐบาลเคยอีหนังขังขอบอะไรกับพี่น้องประชาชนตลอด2 เดือนมาหรือไม่ เมื่อไม่มี วันนี้ก็เป็นความชอบธรรมที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะใช้คำว่ายกระดับการเคลื่อนไหวเคลื่อนมาชุมนุมชิดกับทำเนียบที่นายกยิ่งลักษณ์ทำงานอยู่ แต่การกระทำเยี่ยงนี้มันเป็นการทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเดือดร้อนโดยไม่จำเป็นใช่หรือไม่ แล้ววันนี้ผมก็แปลกใจว่าเมื่อพ่อแม่พี่น้องประชุมซึ่งจำนวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถชุมนุมอยู่บนทางเท้าทั้งสองข้างได้แล้วตำรวจปิดถนนทำไมวะเนี่ย เพราะตอนที่ผมชุมนุมในสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์นั้นรัฐบาลประชาธิปัตย์ไม่มีแนวคิดจะปิด รบกวนการจราจรพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลยส่งผู้การแต้มท่านรองแต้มมาเจรจาตลอดเราจะไม่รบกวนผิวจราจรโดยไม่จำเป็นแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์กูปิดมันเลยมึงจะทำไมกู ฉะนั้นวันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนความทุกข์ยากแสนเข็ญที่เกิด